สวัสดีค่ะ พบกับ Dhamma Tales นิทานธรรมะฟังเพลิน แค่ฟังนิทานสั้นๆ เรื่องนี้คุณอาจมองโลกต่างไปจากเดิม
นิทานเรื่อง สมุดภาพของพีช พีชเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ชอบวาดรูปมาก เธอมีสมุดภาพเล่มหนึ่งที่เธอรักมากที่สุด ในสมุดเล่มนั้นเต็มไปด้วยภาพวาดหลากสี ตั้งแต่บ้านของเธอ ดอกไม้ที่หน้าต่าง ไปจนถึงฝันอยากเป็นนักบินอวกาศ ทุกวันศุกร์พีชจะเอาสมุดภาพไปวาดที่ห้องศิลปะที่โรงเรียน เธอมักจะนั่งมุมเดิม จัดสีอย่างระมัดระวัง แล้วลงมือวาดอย่างตั้งใจ วันหนึ่ง หลังพักเที่ยง พีชกลับเข้ามาที่โต๊ะ แล้วต้องตกใจ สมุดภาพของเธอมีรอยปากกาขีดเขียนเต็มไปหมด มีลายเส้นยุ่งเหยิง สีดำเลอะไปทั่วหน้ากระดาษที่เธอกำลังวาดพระจันทร์ ใครทำแบบนี้ พีชตะโกน น้ำตาซึม เพื่อนๆทุกคนมองหน้ากันเงียบๆ ไม่มีใครพูดอะไรเลย ครูศิลปะเดินมาอย่างใจเย็น ครูจะให้เวลาคิดนะ ถ้าใครทำกล้าพูดความจริงดีกว่าปล่อยเพื่อนเสียใจนะลูก เวลาผ่านไปพักใหญ่ เด็กชายคนหนึ่งชื่อต้นข้าว ค่อยๆเดินมาข้างหน้า เขาก้มหน้าพูดเบาๆว่า ขขขอโทษนะพีท เราแค่แอบบดดูแล้ว ดันเผลอทำปากกาเลอะไป เรากลัวเลยไม่กล้าบอก พีชนิ่งไป เธอไม่รู้จะรู้สึกยังไง แต่มองหน้าเพื่อนที่ยืนอยู่ตรงหน้าอย่างรู้สึกได้ว่าเขาเสียใจจริงๆ หลังจากนั้นต้นข้าวนำสมุดเล่มใหม่มาให้ พร้อมเขียนการ์ดเล็กๆว่า ขอบคุณที่กล้าให้อภัย และขอโทษที่ทำให้เสียใจ พีชรับไหว ยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า หน้าเก่ามันเลอะไปแล้ว งั้นเรามาวาดภาพใหม่ด้วยกันในหน้าถัดไปดีไหม ข้อคิดของเรื่อง การกล้ายอมรับผิด คือสิ่งที่กล้าหาญที่สุด และการให้อภัย คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมิตรภาพ จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Dhamma Tales ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ